การเช่าออฟฟิศ พื้นที่สำนักงาน มีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะ ในระหว่างที่คุณกำลังมองหาพื้นที่เช่าสำนักงาน กำลังมองหาออฟฟิศในฝันให้กับธุรกิจของคุณ Wishbangkok มีทิปสำคัญสำหรับขั้นตอนในการเช่าออฟฟิศหรือพื้นที่สำนักงานมาให้กับคุณ เพราะถ้าคุณรู้ข้อมูลสำคัญนี้ มันจะช่วยให้คุณได้ประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายของคุณ ขั้นตอนในการเช่าออฟฟิศหรือเช่าพื้นที่สำนักงานที่คุณต้องรู้นั้นง่ายมากๆ คือคุณต้องรู้ว่า ใคร สั้นยาวอย่างไร อ่ะเดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งตกใจกันไปใหญ่ เอาเป็นว่ามาดูคำอธิบายของแต่ละคำกันก่อน ขั้นตอนที่ 1 คือคุณต้องรู้ว่าใคร ซึ่งย่อมาจากใครคือผู้เช่า หรือสถานะของผู้เช่านั้นเป็นการเช่าในนามบุคคล หรือเช่าในนามบริษัท หรือใช้ชื่อของใครเซ็นในสัญญาเช่านั่นเอง ขั้นตอนที่ 2 คือสั้นหรือยาว คือคุณต้องรู้ว่าระยะเวลาของสัญญาเช่าที่คุณต้องการทำการเช่านั้น มีระยะสั้นหรือยาวแค่ไหน สำหรับมาตรฐานส่วนมากระยะสั้นสำหรับสำนักงานทั่วไปนั้น คือระยะสัญญาเช่า 3 ปี ถ้ามากกว่า 3 ปี คือระยะยาว ที่สำคัญเพราะตรงนี้มีผลต่อการต่อรองราคาค่าเช่าต่อเดือนของคุณ เท่ากับว่ามีผลต่อค่าใช้จ่ายของธุรกิจของคุณด้วย ขั้นตอนที่ 3 คุณต้องรู้ว่ารายละเอียดของสัญญาเช่าเป็นอย่างไร เนื้อหาในสัญญาเป็นอย่างไร สาระสำคัญ ยกตัวอย่างเช่น ค่าเช่าต่อเดือนนั้นเป็นราคาสุทธิแล้ว หรือว่ายังมีค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่คิดคุณเพิ่มเติมอีกหรือไม่ ค่ามัดจำประกันต่างๆ เป็นต้น ย้ำประโยคเด็ดกันอีกครั้ง ทิปสำคัญสำหรับขั้นตอนในการเช่าออฟฟิศ เช่าพื้นที่สำนักงาน คือคุณต้องรู้ว่า ใครสั้นยาวอย่างไร คุณจะได้ประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายของคุณมากขึ้นไปอีก เพียงแค่คุณโทรหาเราที่ 095-651-7449 หรือ 093-980-3732 Wishbangkok ตรงจุดทุกครั้งที่คุณต้องการพื้นที่